ลือสนั่นเรื่องมือที่สามอั้มไฮโซพกคู่ที่กำลังเป็นข่าวเลิก เรียกได้ว่าตอนนี้หลายคนจับตาดราม่าหลังเอ ศุภชัยได้โพสต์คลิปร้องเพลงคู่กับอั้มพัชราภาโดยมีโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์ถามสนั่นว่าเลิกกับไฮโซพกประธานวงพรประภาแล้วหรือหลังไม่มีภาพฉลองวันปีใหม่ด้วยกัน ล่าสุดรายการบันเทิงไทยรัฐทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองได้เผยประเด็นดังกล่าวว่าคือได้ยินว่ามันมีมูลจริงๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลมีเรื่องมือที่สามต้องขอเช็คก่อนให้แน่นอน ทั้งนี้พอได้ฟังมาทุกคนก็ต้องตกใจเพราะหลังจากที่สัมภาษณ์คุณเอ ศุภชัยเราทราบเรื่องก็ตกใจมากนอกจากนี้ทางด้านเอ ศุภชัยก็บอกว่าต้องเช็คว่ามันจริงไหมเพราะยังไม่มีใครพูดว่าเป็นใครก็เลยยังบอกไม่ได้เรื่องว่ามีใครเป็นมือที่สามนั้นต้องเช็คข่าวให้แน่ใจก่อนแต่เราก็ตกใจจนหัวฟูเลยเพราะเดี๋ยวมันจะลึกเกินไปเอาเป็นว่าทั้งหมดรอให้สาวอั้มมาพูดเองจะดีกว่าหรือไม่เขาอาจจะงอนกันแค่นั้นก็ขอเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นส่วนทางร้าน unfollow Instagram อั้มไม่ได้ unfollow ไฮโซพกอยู่แล้วยังไงก็ขอให้ข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเพียงแค่การงอนกันของทั้งคู่เท่านั้นก็พอค่ะ